ให้เต็มที่ไง
เออมันก็ไม่มันก็ไม่อะไรมันก็ดูมัน
อยากดูให้ดูเต็มที่เลย เฮ้ยไหนไหนรถรถคันไหนไหนสไปเดอร์แมนหยิบให้ลูกขุนนี่ไหนสไปเดอร์แมน
อ้าวเอามันหลุดตรงไหนเนี่ย
เอา
ไหนครับน้องคุณสไปเดอร์แมนเป็นยังไงครับลูก ไหนหาซิสไปเดอร์แมนไหน
นี่
เอาไหนให้ขุนคันหนึ่ง
ออก
ให้ขุนเล่นคันหนึ่งส
เอิอ
เรียกน้ำ
อืม
มันเข้ามาบ้านถึงตีสามเลยวะ
ทำงานทำหนัง
อ้าวแย่งเขาอีกแล้วแย่งลูกขุนนะแม่เห็นนะ
เอาเลยลงหลักสั่งตอนนี้เขามานั่งลง
เมื่อกี้ตาดีเห็นเลยนะ
test test รถไป test ชนแล้วไม่ผ่าน งานใหญ่เลยโอทีเลย
แล้วคุณหันเลย
ยาวเลยอะ
แล้วคุณยกมางี้
อยู่กับใครวะ
อยู่กับทีมงานที่สั่งนั่ง
โอเค
โอ้เข็นเหรอเข็นตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ตีสามเลยเหรอ
เหี้ยเลย
เดี๋ยวไปโดนน้ำเมนะลูกนะ
โอ้ยเวียนจะเอาไง
อุ้ยอุ้ยนี่มันรถสไปเดอร์แมนหรือเปล่า
ไม่ได้นี่เขาคุยภาษาอังกฤษใช่ไหม
เนี่ย มันใช่รถสไปเดอร์แมนหรือเปล่า
ตอนแรกไม่ญี่ปุ่นไปเจอญี่ปุ่นเขาก็คุยภาษาญี่ปุ่น
ใช่ไหม
จะไม่คุยภาษาอังกฤษเพราะงั้นไม่คุยตัวปัญหา
ใช่สไปเดอร์แมนเปล่า
เออ
ไม่คุยไม่รู้เรื่อง
เออ
เออ
อันนี้อะไร
ไม่ยอมคุยภาษาอังกฤษกัน
นี่ซูเปอร์แมน อันนี้สไปเดอร์แมนซูเปอร์แมน
ก็แบบว่ากับกูอย่างเงี้ย เราต้องคุยกับใครนะ
ไอรอนแมน
ไม่แต่ถ้ามันมีคนอื่นที่มัน
อันนี้อะไรเนี่ยสีม่วง
อ๋อมันก็ต้องควรไอ้นี่นะพูดภาษาอังกฤษ
เออให้
ป้า
ยิงว่า
เลย
ป้าสีม่วงนี่รถอะไร
ตาร้อนนะ
ธานอสโอ้นะปอบอกธานอส
อ๋อเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
แบทแมน
รถ
เดอะฮักอ๋อ
นี่ซุปเปอร์แมนรถซุปเปอร์แมน
อืมอืมอะไรตัวนั้นอะไรลูก ตัวนั้นอะไร
เสียงมันดังมากเลยนะใช้ได้เลย
เออรำคาญน่ะก็บอกว่าให้หาไขควงไขไอ้ปอไม่ทำอ่ะ
เสียงความถี่ต่ำ
ตรงนี้ไม่ได้ยินเลยเอออยู่ไม่ได้ยินหลังแล้ว
เออสีม่วงเขารู้ด้วยนะสี ลูกขุนเก่งอ่ะ
ไม่มีหนังก่อน
แยกสีได้แล้วนะคุณ
นี่สีอะไรลูกสีอะไร
อ่ะสีอะไร
เขาปอนะ
โอ้เก่ง ถามนะคุณดินะคุณรู้ไหม
ต่อ
แล้วนี่สีอะไรเนี่ย สีอะไร สีอะไร
สีอะไรลูก
แมนแมน
โอ้สีชูแมนอ๋อ
ดูเรื่องนี้อยู่อ่ะ
ไหนสีม่วงอันไหน สีม่วงอันไหน
ไหนสีม่วง
สีม่วงอันไหน
ไม่เหรอ
ไหนนะคุณสีม่วงอยู่ไหนลูก
เออ
เจ๊เสียงเหรอ
เหรอ
นน้องลูกคุณสีม่วงอยู่ไหน ลูกสีม่วงอ่ะ
อ๋อไม่ได้เล่น
สีม่วงอันไหน
นี่
เฮ้ย
เออ
ปอยคุณรู้สีเฉยเลยอ่ะ รู้ได้ไงอ่ะ
เอ้ย
ไม่ได้
ปกติทุกคนไม่รู้สีเลยนะลูก
ไอ้อา
เอา no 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 เอา no no no.